โรคซึมเศร้าปิ่นเปลี่ยนไปเยอะเลยนะรู้ไหมแบบปิ่นไม่เหมือนเดิมเลยดราม่าแน่ๆสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับปิ่น ZJB ในคลิปที่จั่วหัวคิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้สึกว่าดราม่าแน่ๆแต่ว่าเสียใจนะคะคลิปนี้ไม่มีดราม่าก็คือปิ่นจะมารีวิวโรคซึมเศร้าซึ่ง ใช่ค่ะอีฉันได้ผ่านการรักษาโรคซึมเศร้ามาเรียบร้อยแล้วโดยที่หลายๆคนไม่มีใครรู้เลยดีกว่าว่าปิ่นเป็นโรคนี้นะคะไม่สิมีแค่ในครอบครัวที่รู้ว่าปิ่นเป็นนะคะซึ่งโรคนี้ก็ไม่ใช่โรคที่รู้สึกว่ามันจะต้องไปป่าวประกาศหรืออะไรแต่ว่าก็นั่งคิดอยู่ว่าควรจะออกมาพูดดีไหมนะแต่ปิ่นก็รู้สึกว่าถ้าปิ่นได้พูดเรื่องนี้มันน่าจะเป็นประโยชน์กับคนหลายๆคนนะคะเพราะปิ่นเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีทางเป็นด้วยนะคะแต่ว่าเหตุมันเริ่มจากที่ว่าเราอะเครียดเครียดง่ายมากน้อยใจง่ายมากน้อยใจพ่อน้อยใจแม่น้อยใจแฟนทะเลาะกับแฟนแล้วในหัวมันมีการแบบเรารู้สึกตัวว่าเราเฮ้ยฟุ้งซ่านมีการต่อยอดเรื่องราวต่างๆได้เก่งมากๆแล้วก็รวมไปถึงการไม่ค่อยมีความสุขนั่งอยู่เฉยๆก็หดหู่อยู่คนเดียวก็หดหู่อยู่คนเดียวก็เศร้านั่งเฉยๆก็แบบ รู้สึกไม่มีความสุขไปหมดเลยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราน่าจะเครียดแล้วก็รวมถึงว่าเวลาที่เรามีอารมณ์โกรธหรือโมโหอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราคุมตัวเองไม่ได้มันจะมีความหน้าร้อนตัวสั่นมันต้องระบายออกทางไหนสักทางนึงไม่อย่างนั้นก็คือไม่สามารถแบบหยุดด้วยตัวเองได้อะไรเงี้ยแล้วแบบมันก็จะแบบร้องร้องไห้อะไรเงี้ยเป็นก็รู้สึกว่าเออปิ่นน่าจะเครียดหรือกดดันตัวเองมากเกินไปในเรื่องของงานในเรื่องอะไรอย่างนี้แล้วก็เลยไปหาหมอก็ไปพบจิตแพทย์นะคะที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยานะคะก็โอเค research ดูคุณหมอท่านไหนอะไรยังไงแล้วก็ได้คุณหมอท่านหนึ่งนะคะซึ่งปิ่นก็ไปทำการปรึกษามาเสร็จปุ๊บก่อนเข้าห้องตรวจคุณหมอเขาก็จะมีแบบฟอร์มให้ทำซึ่งเราสามารถหาทำได้ทั่วไปเลยตามเว็บปิ่นก็เคยทำนะในเว็บพวกแบบฟอร์มสำรวจว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ซึ่งอ่านอ่านไปก็ก็ทำทำทำแล้วปิ่นก็มักจะไปอยู่ในเกณฑ์คุณเป็นโรคซึมเศร้าเล็กน้อยปานกลางปานกลางเล็กน้อยอะไรเงี้ยซึ่งปิ่นก็เอาจริงๆก็ไม่ได้อินกับแบบฟอร์มอะไรพวกนี้มากมายแล้วก็คิดว่าเออมันอาจจะไม่ได้อะไรขนาดนั้นเราก็แค่เครียดอะไรเงี้ยเป็นภาวะเครียดทีนี้หลังจากที่ปิ่นทำแบบฟอร์มนั้นในแบบฟอร์มมันก็จะมีประมาณว่าคุณไม่มีความสุขในแต่ละวันไหมเหนื่อยเพลียง่ายมีปัญหาทางการนอนไหมเออสมาธิสั้นไม่ค่อยแบบอะไรอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ยมันมีหลายอย่างนะซึ่งปิ่นทำออกมาแล้วคะแนนมันก็ไปตกอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าคุณเป็นโรคซึมเศร้าระยะปานกลางระยะสุดท้ายก็คือจะเป็นระยะที่เหมือนแบบคิดสั้นอะไรเงี้ยซึ่งปิ่นก็ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะทีเนี้ยก็เลยได้เข้าไปคุยกับคุณหมอแล้วก็เล่าให้คุณหมอฟังว่าเออรู้สึกแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะไม่ค่อยมีความสุขรู้สึกว่าเศร้าง่ายหดหู่ง่ายเซนซิทีฟกับข่าวที่อ่านกังวลเรื่องอนาคตกังวลเรื่องลูกกังวลร่างกายตัวเองเออน้อยใจคนนั้นคนนู้นคนนี้คิดมากไม่เข้าใจไม่มีความสุขแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยก็เล่าเล่าเล่าไปเล่าไปเรื่อยก็ไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วก็ตั้งเป้าไว้กับตัวเองว่าเออจะบอกคุณหมอว่าหนูอะยังไงหนูก็ไม่ทานยาเพราะว่ากลัวจิตแพทย์หลอกให้กินยาแล้วก็เคยเห็นคนเวลาไปหาจิตแพทย์ส่วนใหญ่ก็จะได้กินยาซึ่ง
Okay.
อีนี้ก็ตั้งเป้าไว้เลยว่าหนูไม่กินยายังไงหนูก็ไม่กินยาหนูไม่ได้เป็นอะไรหนูแค่เครียดเฉยๆแล้วหนูก็มาปรึกษาเพื่อที่มาหาทางออกว่าหนูควรจะทำตัวยังไงควรจะมีความคิดยังไงถึงจะไม่เครียดแบบนี้ซึ่งคุณหมอก็ฟัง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 เสร็จปุ๊บจบที่ว่าเออโอเคค่ะคุณปิ่นคุณเป็นโรคซึมเศร้านะคะระยะปานกลางเราก็ หืม เราเป็นโรคซึมเศร้าเหรอเออเออเฮ้ย in trend ว่ะ <laughs> อะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่รู้ตัวเลยนะไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะเป็นโดยปกติเวลาออกไปข้างนอกปิ่นก็รู้สึกว่าเราก็เป็นคนร่าเริงฮูหลาลาดีไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นยกเว้นตอนอยู่กับตัวเองเป็นหลักกับคนใกล้ตัวอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเป็นปัญหาความสัมพันธ์ไม่ใช่เป็นโรคซึมเศร้าแต่พอคุณหมอบอกเป็นโรคซึมเศร้าแล้วคุณหมอก็จะให้ยาทานในขณะที่ทางเราก็คิดว่าเออมันจำเป็นต้องทานด้วยหรอหนูน่าจะเป็นที่ความคิดของหนูหรือเปล่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกับยาไหมหนูไม่ทานได้ไหมกลัวยาไปกดสมองได้ยินบ่อยๆเวลาแบบ คนเป็นอะไรทางจิตเวชแล้วก็ต้องเอายาไปกดสมองคิดว่าตัวเองต้องเป็นอย่างนั้นแล้วปรากฏว่าคุณหมอก็อธิบายให้ฟังว่าเออยาตัวเนี้ยของปิ่นอะทานมันไม่ได้ติดนะคะมันไม่ได้เป็นยาเสพติดไม่ได้ว่าหยุดทานแล้วจะผิดปกติแล้วก็ไม่ได้เลิกไม่ได้มันเลิกได้หยุดได้พอหยุดปุ๊บก็จะเป็นปกติแต่หยุดในเวลาที่คุณหมอให้หยุดทีนี้คุณหมอก็อธิบายกลไกการทำงานของยาว่ามันเป็นเรื่องของต่อมในสมองที่ balance ของฮอร์โมนสองตัวมีเซโรโทนินตัวหนึ่งกับอีกตัวหนึ่งเป็นจำไม่ได้แล้วเป็นฮอร์โมนสองตัวเนี้ยที่มันไม่ปกติพอมันไม่ปกติมันทำให้เกิดการคิดมากฟุ้งซ่านเพ้อเจ้อคิดวนไปวนมาคิดไม่หยุดลามไปถึงการนอนไม่หลับอะไรพวกนี้ด้วยปิ่นก็เลยฟังฟังแล้วหมอบอกว่าตัวยาตัวเนี้ยมันจะไปช่วยยับยั้งแล้วก็ทำให้ฮอร์โมนตัวเนี้ยมัน balance มันปล่อยฮอร์โมนตัวนี้เข้าต่อมนู้นต่อมนี้ให้มันแบบ balance กันเหมือนมนุษย์ปกติเหมือนคนปกติแล้วมันจะช่วยให้คุณภาพชีวิตเราในแต่ละวันดีขึ้นหมอเขาก็บอกว่าตัวนี้กลางวันก็จะช่วยให้เราแบบ active ทำงานได้มีสมาธิตัวยากลางคืนก็คือช่วยให้เรานอนหลับแล้วก็ไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดต่อยอดไม่คิดเพ้อเจ้ออะไรเงี้ยปิ่นก็ทานยาไปได้ระยะหนึ่งอาทิตย์แรกก็เหมือนคนเมาตลอดเวลาง่วงนอนซึ่งคุณหมอบอกแล้วว่าอาการของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปบางคนไม่เป็นอะไรเลยบางคนก็จะมีอาการมึนงงง่วงนอนซึ่งปิ่นนั่งเล่นกับลูกก็จะหลับนั่งกินข้าวก็จะหลับจะหลับตลอดเวลาอะไรเงี้ยส่วนตอนกลางคืนก็คือหลับแบบหลับเป็นตายเลยหลับแบบหลับสนิทจากปกติปิ่นจะเป็นคนตื่นทุกตีสองตีสามก็คือไม่ตื่นเลยนอนหลับหลับดีมากอะไรเงี้ยหลังจากที่ทานยาก็หลับดีมาตลอดช่วงมึนๆงงๆก็จะเป็นอยู่ประมาณสัปดาห์หนึ่งหลังจากนั้นก็เป็นปกติแต่ความแปลกมันอยู่ตรงนี้ความแปลกมันก็คือหลังจากที่ปิ่นทานยาไปได้สักระยะหนึ่งประมาณเดือนกว่าๆจริงๆระหว่างนี้ก็คอยตาม follow up กับคุณหมอตลอดเพราะคุณหมอจะนัดอาทิตย์หนึ่งมาเจอสองอาทิตย์มาเจอสามอาทิตย์มาเจอแล้วก็จะให้ห่างขึ้นเรื่อยๆแต่ทีเนี้ย feedback จากคนรอบตัวโดยที่เราก็ไม่ได้รู้ตัวคือเฉลี่ยแล้วปิ่นอะปกติจะเป็นคนร้องไห้เฉลี่ยสักสองวันหนสามวันหนด้วยเหตุผล เล็กๆน้อยๆก็คือก็ร้องไห้ง่ายอะไรเงี้ยแต่หลังจากที่ทานยามาสักเดือนกว่าๆสองเดือนไม่เคยร้องไห้เลยนอนหลับดีไม่ทะเลาะกับใครเลยไม่มีอาการโกรธใครจนหัวร้อนด้วยแล้วก็ไม่มีอาการฟุ้งซ่านคิดต่อยอดน้อยใจ โกรธเป็นฟืนเป็นไฟหงุดหงิดหายไปหมดเลยโดยที่เราก็ไม่ได้รู้ตัวว่าเราเป็นแต่ทีนี้ไม่โทรนะคะแฟนก็เขาทักเลยว่าแบบปิ่นเปลี่ยนไปเยอะเลยนะรู้ไหมแบบปิ่นไม่เหมือนเดิมเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ เขาบอกเขารู้สึกเหมือนได้ภรรยาใหม่ซึ่งเราก็เราว่าเราก็เหมือนเดิมนะเราเปลี่ยนไปตรงไหนวะเขาบอกสังเกตตัวเองไหมว่าเราไม่ร้องไห้เลยปิ่นก็ เออว่ะแล้วก็สังเกตตัวเองไหมว่าปิ่นไม่โมโหไม่โทรเลยปิ่นก็ เออใช่ไม่โมโหทั้งทางที่ในบางเรื่องบางเรื่องเป็นเรื่องเดิมๆที่เราเคยโมโหเป็นฟืนเป็นไฟแต่พักหลังๆมานี้เราก็แบบอืมไม่โมโหโกรธโกรธบ้างมีโกรธไม่ใช่ไม่โกรธก็โกรธแต่โกรธแบบแป๊บเดียวพอสมเหตุสมผลแล้วก็เออโอเคหายน้อยใจน้อยมากๆก็คืออารมณ์มันไม่แบบโอเวอร์ออกมาแบบว่ามันไม่ระเบิดไม่ปะทุออกมาไม่มีอาละวาดไม่มีแบบ ไม่มีหายไปจากที่แบบเมื่อก่อนคือแบบร้องไห้โวยวายอะไรเงี้ยก็คือหายไปเลยเขาบอกว่าไม่เป็นมาตั้งแต่เริ่มไปหาคุณหมอก็คือไม่เป็นเลยจนเขาเองก็งงว่าแบบแค่ยามันมีผลต่อเราขนาดนี้เลยเหรอปิ่นนึกย้อนกลับไปทบทวนตัวเองช่วงที่ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองเครียดมากๆอะไรเงี้ยก่อนที่จะตัดสินใจไปหาคุณหมอปิ่นก็รู้สึกว่า หลายๆเรื่องที่เราทำแสดงลงไปแล้วก็รู้สึกไปปิ่นรู้สึกว่ามันเกินกว่าเหตุมันมากกว่าเหตุมันไม่มีเหตุผลมันโอเวอร์เกินไปมันไม่จำเป็นต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นมันไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันขนาดนั้นปิ่นก็เลยรู้สึกว่าปิ่นยังเป็นปิ่นคนเดิมเป็นความคิดเหมือนเดิมนอกจากความคิดที่ว่าเออเราอยากหายจากอาการนี้เพื่อที่ว่าให้ครอบครัวมีความสุขขึ้นให้สามีมีความสุขแล้วก็รวมถึงกับว่าไม่อยากให้ลูกมาเห็นเวลาที่เราแบบ emotional จ๋าๆแล้วลูกเขาก็เริ่มที่จะโตเริ่มที่จะรู้เรื่องแล้วก็เลยเป็นจุดที่ปิ่นตัดสินใจไปหาคุณหมอแล้วปิ่นก็รู้สึกว่าปิ่นหายจากตรงนั้นไปเลยซึ่งครอบครัวก็ happy มีความสุขปิ่นเองก็มีความสุขขึ้นมากในใจตอนนี้มันเหมือนเป็นน้ำนิ่งๆมันรู้สึกอย่างนั้นนะแบบเป็นน้ำนิ่งๆที่แบบกระเพื่อมเบาๆไม่มีสึนามิเหมือนแต่ก่อนเพียงแค่เพราะว่าเราทานยากับอีกส่วนหนึ่งที่ปิ่นคิดก็คือเรามีความตั้งใจที่เราอยากจะหายอยากจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นอยากจะพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นแล้วก็พยายามรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองมีสติเมื่อก่อนปิ่นก็คิดว่าปิ่นมีสติแต่แค่ว่าบางทีก็มีสติหลุดแต่แค่ตอนนี้ปิ่นรู้สึกว่าปิ่นมีสติแล้วปิ่นไม่หลุดแล้วปิ่นก็เลยรู้สึกว่าคุณภาพชีวิตเราดีขึ้นมากเลยหลังจากที่เราเริ่มรักษาจริงๆตอนนี้ก็ยังทานยาอยู่เพราะว่าคุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วว่ามันดีขึ้นมากแล้วแหละแต่ว่าที่ให้ทานอยู่เพื่อที่ว่าให้ฮอร์โมนตัวเนี้ยมันคงที่ไปสักระยะหนึ่งอาจจะครึ่งปีหรือปีนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยหยุดยาแล้วดูว่ามันยังมีอาการอารมณ์อะไรพวกนั้นกลับมาอยู่ไหมแต่ว่าตอนนี้เท่าที่คุณหมอดูคุณหมอรู้สึกว่าเออหายแล้วแต่ว่าทานยาเพื่อให้ร่างกายมัน balance อยู่เท่านี้เท่าเดิมไปตลอดก็เลยรู้สึกว่าที่ออกมาพูดอะคิดว่ามีคนหลายๆคนที่ยังเป็นแบบปิ่นแต่ไม่รู้ตัวจริงๆว่าตัวเองอะเป็นโรคซึมเศร้าหรือมีภาวะอารมณ์ที่ผิดปกติปิ่นรู้สึกว่าคนไทยอะเป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะจากผลสำรวจอะนะแต่ปิ่นคิดว่ามันเป็นได้เยอะมากกว่านั้นอีกเพราะว่าเราไม่รู้ตัวหรอกว่าเราเป็นจนกระทั่งไปหาหมอ
Okay.
แล้วปิ่นคิดว่าหลายๆคนก็คงเป็นอย่างนั้น ทีนี้พูดถึงสาเหตุที่เป็นปิ่นก็ถามคุณหมอว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเกี่ยวไหมคะว่าเขาโฟกัสตัวเองมากเกินไป มันทำให้เห็นแต่ปัญหาของตัวเองก็เลยเอาตัวเองเป็น self-center อะไรเงี้ยซึ่งคุณหมอบอกว่าไม่เกี่ยว การเป็นโรคซึมเศร้านี่เกิดได้หลายอย่างมาก หรือหลายๆอย่างรวมกันมาไปทำให้เกิดอารมณ์นี้ทำให้เป็นแบบนี้ จนกลายเป็นภาวะปกติของร่างกายที่ฮอร์โมนตัวนี้มันไม่ปกติแล้วทำให้เป็นคนคิดมากอะไรเงี้ยอย่างสำหรับปิ่นปิ่นคิดว่าอาจจะเกิดจากการที่ปิ่นท้อง
Okay.
แพ้ท้อง ร่างกายปิ่นไม่ปกติเลยตั้งแต่นั้นมาทำงานไม่ได้ก็เลยทำให้มีปัญหาเรื่องความฟุ้งซ่านคือผู้หญิงที่เคยทำงานเยอะๆอ่ะพอท้องมีลูกเป็นแม่บ้านหรือต้องมาเลี้ยงลูกจำนวนมากเป็นโรคซึมเศร้าเลยแหละแล้วก็จะมีเรื่องของภาวะร่างกายที่ไม่ปกติด้วยทำให้เราเครียดกับตัวเองทำให้เราไม่สามารถใช้ชีวิตแบบเดิมได้รวมอาจจะเป็นถึงเรื่องโควิดหรืออะไรด้วยหรือเปล่าปิ่นก็ไม่รู้เหมือนกันปิ่นมารู้อีกทีก็คือคุณหมอบอกว่าปิ่นเป็นนั่นแหละแล้วก็หลังจากที่รักษาหายกินยาจนหายก็เลยรู้สึกว่าเราเปลี่ยนไปก็เลยเออคงเป็นจริงๆอะไรที่ผ่านมาแต่คงไม่รู้ตัวก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้อยากจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเพราะปิ่นคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนที่มีภาวะเครียดแบบนี้ลองไปหาหมอดูเพราะว่าหลังจากที่ปิ่นเข้าไปฟังไมโทรเขาก็เข้าไปด้วยไมโทรก็ถามคุณหมอแล้วอย่างผมเนี่ยผมเป็นซึมเศร้าด้วยเปล่าเพราะผมเครียดมากเลยที่แบบภรรยาผมอารมณ์เป็นแบบนี้ซึ่งคุณหมอบอกอ๋อคุณอะเป็นแค่เครียดเฉยๆแต่คุณเครียดเพราะว่าภรรยาคุณอะเป็นโรคนี้อะไรอย่างเงี้ยปิ่นก็เลยอ๋อ เออมันมีความเครียดกับเครียดที่เป็นซึมเศร้าซึ่งมันต่างกันวุฒิภาวะการควบคุมอารมณ์อะไรเงี้ยมันต่างกันซึ่งคนหลายๆคนมีปัญหาครอบครัวก็เพราะว่ามีใครในครอบครัวเป็นโรคซึมเศร้าซึ่งบางคนถึงขั้นครอบครัวแตกหักแต่ว่าก็ยังไม่ได้รักษาก็ยังไม่ได้รู้เหตุผลจริงๆปิ่นก็เลยอยากจะแนะนำจริงๆเลยนะว่าใครที่มีภาวะแบบปิ่นหรือมีปัญหาความสัมพันธ์เพราะความเครียดอารมณ์ปูดปาดอะไรอย่างเงี้ยปิ่นแนะนำจากใจเลยว่าให้ลองไปหาคุณหมอให้ลองไปปรึกษาจิตแพทย์จริงๆจิตแพทย์เท่าที่ปิ่นฟังมามันมีสองแบบก็คือจิตแพทย์ที่เป็นสายรักษายานะกับสายที่เป็นสายพูดคุยบำบัดซึ่งปิ่นอยู่ชลบุรีแล้วปิ่นก็ไม่ได้รู้มีทางเลือกอะไรมากมายนะปิ่นแค่ตั้งเป้าว่าปิ่นจะไปหาหมอแล้วปิ่นจะไม่กินยาแต่พอคุณหมอให้เหตุผลมาว่าทำไมถึงต้องกินเพราะงี้งี้ปิ่นก็โอเคเชื่อฟังตามที่คุณหมอบอกแล้วปิ่นก็ก็ดีขึ้นแล้วเราก็มีความสุขขึ้นเลยคิดว่าการออกมาแชร์เรื่องนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์มากกว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าอายหรือเป็นเรื่องผิดปกติหรือเราไม่ใช่คนบ้าแต่มันเป็นแค่ภาวะที่ผิดปกติของทางชีวภาพปะทางชีวภาพในสมองทางกายภาพชีวภาพเอออะไรประมาณนี้มันคือโรคโรคหนึ่งจริงๆแล้วคนที่อยู่ด้วยก็ต้องเข้าใจมากๆจริงๆแล้วถ้าเกิดมีคนใกล้ตัวที่ไม่ยอมไปหาหมอไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นซึมเศร้านะปิ่นแนะนำเอาแชร์คลิปปิ่นให้ดูเลยเพราะว่าปิ่นเป็นคนหนึ่งที่ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นแล้วไม่มีใครยอมรับว่าตัวเองเป็นหรอกยาก สำหรับใครที่อยากตามไปหานะคะแนะนำว่าให้ทำการบ้านเรื่องจิตแพทย์ไปก่อนว่าเออจะไปหาที่ไหนหารีวิวคุณหมอคุณหมออะไรอย่างงี้ก็ได้อย่างของปิ่นปิ่นหากับคุณหมอที่ชื่อคุณหมอเพนชายานะคะอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาเขาจะเข้าอยู่อาทิตย์ละหนแล้วก็แนะนำว่าการหาจิตแพทย์ก็คือต้องนัดล่วงหน้าเกือบทุกที่เลยนะเพราะว่าเขาต้องใช้เวลากับคนไข้แต่ละคนนะจะได้ไม่ต้องไปรอนานและ
Okay.
ทั้งนี้ค่ายาก็นั่นแหละเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาบอกโรคจิตเวชหรือโรคซึมเศร้าเป็นโรคของคนรวยนะคะเพราะว่า ค่ายาโคตรแพงเลยตกเดือนละ สามสี่ พันได้มั้งแต่ก็เออนะเป็นเป็นอะไรที่สำหรับปิ่นก็คือควรลงทุนไม่เป็นไรโอเคก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับรีวิวโรคซึมเศร้าที่เจอกับตัวนะคะหวังว่าจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนแล้วก็สำหรับคนที่ไม่เข้าใจโรคซึมเศร้าและอยู่กับคนเป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะคะว่าเออมันเป็นแบบนี้จริงๆอยากให้เข้าใจจริงๆนะคะเป็นวิทยาทานและกันสาธุทุทุสาธุคลิปนี้ออกไปถ้ามีประโยชน์ก็ขอให้ปิ่นรวยขอให้ปิ่นสวยขอให้ลูกปิ่นเป็นเด็กดีสาธุสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะขอให้มีความสุขกันทั่วหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย